เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงเชียว ช่วยด้วย
อย่าบอกนะว่าภูเขาไฟระเบิดอีกครั้ง เปิดให้บริการสักที LAWABUX ร้านเติม Robux สุดคุ้ม จำหน่าย Robux rate 7รับเติมเพชร Free Fire
และบริการเติมเกมต่างๆอีกมากมายก่ายกอง ว้าว
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็นะครับอยู่กับผมกันอีกแล้วใน bestevil รายการความชั่วร้ายนะวันนี้นะครับผมจะมา spoil อัปเดตนะสำหรับ map Blox Fruits นะครับ map ขวัญใจน้องๆชาววันพีซหลายๆคนนะครับใครที่โตมากับ map Blox Fruits Blox Piece นะครับก็ขอเสียงหน่อยนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้กดไลค์ด้วยนะก็วันนี้นะครับผมจะมา spoil อัปเดตนะครับเนื่องจากว่านะครับทาง YouTube ของผู้โปรโมทของ Blox Fruits เนี่ยเขาได้ทำการลงคลิปไปคุณผู้ชมครับแล้วก็ได้ทำการประกาศภายใน Discord ของ Blox Fruits เองด้วยนะครับว่ามันจะมีอัปเดต 15 มาเร็วๆนี้ครับซึ่ง มีคลิปนะครับได้เผยออกมาด้วยกันทั้งหมด 2 คลิปนะครับผมจะเอาให้ดูเนี่ยเป็นคลิปของเมื่อวานกับคลิปของวันนี้นะครับรวมกันเลยนะครับคลิปของเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นอะไรนะอ่ะนี่ครับ นี่คือตัวคลิปแรกนะครับซึ่งใครอยากจะติดตามช่องหลักของเขาก็สามารถไปติดตามมาได้ผมเนี่ยชื่อว่า Gamer Robot นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดดูไปพร้อมกับคุณผู้ชมเลยนะครับจริงๆผมดูมาแล้วแหละนะครับแต่เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์นะครับว่ามันจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้เขาเคยเผยแพร่ภาพหนึ่งออกมาครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพของเกาะใหม่คุณผู้ชมครับเกาะใหม่ไม่ใช่เกาะใหม่ดิเรียกได้ว่าเป็นโลกใหม่เลยคุณผู้ชมครับอ่ะเป็นเกาะใหม่บนโลกใหม่นะครับคือตอนนี้เวลาเราเล่นใช่ไหมมันจะมีโลกเก่ากับโลกใหม่ใช่ไหมแล้วทีนี้มันจะมีโลกที่3มาครับผมเป็นโลกที่ใหม่กว่าโลกใหม่ๆ <laughs> หรือจะเรียกว่าทะเลที่3ก็ได้นะผมเพราะว่าเป็นทะเลต่อไปนะครับถัดจากทะเลที่2นะครับอ่ะที่2ก็เป็น second sea ใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะเป็น third sea นะครับอ่ะภาพที่เขาเผยออกมานะครับก็จะเป็นภาพนี้ครับผมอันนี้เมืองจากที่ผมดูคร่าวๆนะครับผมว่าน่าจะเป็น เมืองคุ้นๆนะคุณผู้ชมครับคุ้นๆเหมือนประมาณว่า มีเห็ดด้วยนะมีเห็ดด้วยครับมันคุ้นๆมากเลยครับ ไม่รู้เมืองไหนสักเมืองหนึ่งนะครับคุ้นๆวาโนคุนิเหรออาจจะเป็นวาโนคุนิครับที่เนี้ยแต่ดูครับคล้ายครับคล้ายเหมือนมันจะเป็นคุกอะไรสักอย่างครับดูดิดูตรงกำแพงครับเหมือนมันจะเป็นปราสาทเป็นมีโซ่ด้วยนะครับโอเคอันนั้นก็เป็นเรื่องของ โลกใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาอีกแล้วนะครับแล้วก็อัปเดต15นะครับนี่คือตัวอย่างแรกของเขาครับไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมขอเบาเสียงเพลงนะ นี่ครับก็จะเป็นตัวยืนเท่ๆหน่อยนะครับ sneak peek หนึ่งนะครับจะมีอะไรปรากฏออกมาอีกบ้าง อันนี้แดดปกติไม่มีอะไร ทีนี้ครับ นี่ครับ ต่อยละต่อยละ introduction นั่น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 คุณผู้ชมเหมือนเป็น skill Electric Cloud นะครับเฮ้ยเป็นกรงเล็บสายฟ้าคุณผู้ชมครับไม่แน่ใจว่าเป็น V2 ของเผ่ามิงหรือเปล่าอันนี้คือคาดเดากันไปนะครับหรือไม่ก็เป็นกระบวนท่าใหม่ไปเลย Electric Cloud นะครับ เนี่ยควรเหมือนพลังของ น้องกระต่ายอ่ะน้องกระต่ายที่เป็นเผ่ามิงอ่ะใช่ไหม และต่อไปครับผมคุณผู้ชมครับนี่ครับพลาดไม่ได้เลยครับผมผลปีศาจใหม่นะครับเข้ามาแน่นอนครับผมผลเวนอมนะครับหรือว่าผลพิษครับ จากวันพีซหลายๆ map ที่เราเคยเล่นกันมาที่ลงในช่องของผมนะ มีผลพิษ เกือบทุก map แล้วนะครับอย่างเช่น One Piece Legend นะครับมาก่อนเพื่อนเลยแล้วก็ต่อไปเป็น One Piece Steve ก็มีแล้วนะครับ One Piece อะไรอีกอะ One Piece Millennium อะไรพวกเนี้ย One Piece Open Sea ก็มีนะครับผลพิษเนี่ยอะไรแล้วก็King Legacy นะครับหรือเมื่อก่อนที่เป็น King Piece ก็มีเหมือนกันผลพิษใช่ไหม เนี่ยอันนี้ก็เป็นผลพิษเนาะ Blox Fruits ก็จะได้เข้ามาสักทีครับ skill ก็จะคล้ายๆกับ แบบไหนวะคุณเนี่ยคุ้นมากเลยแล้วก็แปลงร่างครับผมโอ้โหเป็นไฮดราสามหัวนะครับอันนี้เท่มาก ขอกอใหม่อีกครั้งนึงครับ ย้อนกลับไปดู นี่ครับเป็นไงเป็นไฮดราสามหัวนะครับเท่มากอันนี้โมเดลปั้นมาแบบสุดจัดจริงนะครับ ใครอยากรอเล่นก็รอกันได้เลยครับผมอีกไม่นานครับผมนะเนี่ย C3 ก็คือทะเลที่3นะครับมาด้วย coming soon นะครับ โอเคจบไหมจบครับอ่ะทีนี้เราไปดูตัวอย่างที่2กันนะครับว่ามีอะไรมาอีกครับนี่ครับอันนี้เป็นคลิปตัวอย่างที่2นะครับที่เขาได้ปล่อยออกมานะครับมาดูกันนะครับว่าเป็นผลอะไรนะครับ บอกเลยว่ามีการ awake ผลปีศาจแน่นอนนะครับในครั้งนี้นะครับแต่จะเป็นผลอะไรนั้น คุณผู้ชมครับบอกแล้ว <laughs> ผมดีใจมากนะครับที่ผมเห็นผลนี้มันได้ awake สักทีเพราะผมใช้บ่อยมากนะครับแล้วก็เป็นผลยอดฮิตสำหรับการฟาร์มด้วยนะมาดูนะครับว่ามันจะโหดเช่นไร นี่ครับ คือการเปิดตัวแบบโอ้โหอย่างกับ Attack on Titan นะคุณผู้ชมครับเอเลนเยเกอร์มาเองนะครับดูใหม่นะ นี่เป็นแบบ สายฟ้าลงมาเหมือนตอนแบบ เอเลนกัดนิ้วตัวเองแล้วแปลงร่างอ่ะคุณผู้ชมครับ Attack on Titan จะชัดนะครับ น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากไททันแน่เลยครับผมว่านะการ awake ผลพระครับผม <laughs> นี่ครับ นี่แล้วก็มีแบบออร่าเป็นวงแหวนรอบๆตัวด้วยนะแสดงถึงความ พระ มากยิ่งขึ้นนะครับมียันมีอะไรนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับผมว่า ถ้าผมดูไม่ผิดนะเป็นภาษาจีนแหละนะครับแต่ไม่รู้จีนย่อจีนตัวเต็มนะครับ ผลพระครับผม ไม่ skill ครับไม่ เป็นไง อยากดูอีกโอ้ย skill อะไรเนี่ยโอ้ย ulti แน่นอนคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดครับอันนี้น่าจะเป็นแบบแปลงร่างเสร็จแล้วใช่ไหมกด skill V ครับผม ulti นะก็จะยิงแบบคล้ายๆผลมังกรนะไปบริเวณรอบๆเฮ้ย awake ไปแล้วมันโหดขึ้นนะเนี่ย บุดด้าครับเห็นไหมผลพระครับ นี่ครับ skill อะไรอีกไม่รู้อะอลังการมาก ไอ้ระเบิดตุ้มตามอลังการสุดๆสมการรอคอยจริงๆนะครับที่ผมอยากให้ผลพระ awake นะครับในที่สุดก็โอ้โห สะใจผมแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่จบนะครับต่อไปเป็นอะไร นี่ครับผลปีศาจอ่ะเขาจะสื่อถึงว่า patch นี้นะครับเราสามารถแลกเปลี่ยนผลปีศาจหรือว่าแลกเปลี่ยนของแลกเปลี่ยน game pass ได้ด้วยนะคุณผู้ชมครับอย่าไปดูนะว่าเป็นยังไง ผมได้ดูมาคร่าวๆแล้วนะครับอันนี้เขาเรียกว่า Treasure Trade นะครับเนี่ยตอนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมทีนี้มีของครับเนี่ย มีคูณ2 Mastery Dark Blade แล้วก็ drop อะไรพวกเนี้ยผลปีศาจก็มีเห็นไหม Venom อะไรเนี่ยแล้วก็เขาก็จะทำการ trade กันนะครับ ในราคา3ล้านนะครับ3ล้านเบลีในเกมหรือเปล่าน่าจะแบบนั้นแหละผมว่านะ ถ้า Robux มา trade กันก็ไม่น่าจะใช่ซื้อเองเลยดีกว่า นี่ครับอันนี้คือ ตอน trade นะครับเห็นไหม เนี่ย My Game 43เนี่ยก็คือเจ้าของช่องเนี่ยกับเจโรมนะครับเป็นแอดมินเหมือนกันนะครับ เขาทดลอง trade กันอยู่นะครับ เนี่ย trade เขาจะอะไรเนี่ย My Game 43เนี่ยเขาจะให้ game pass หาผลกับเพื่อนนะครับแล้วก็ให้ผลไฟด้วยทีนี้เจโรมเนี่ย เอาผลพิษมาแลกเห็นไหมเป็นการ trade เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับเราน่าจะเกิด เขาเรียกอะไรความน่าเล่นมากยิ่งขึ้นนะสำหรับ Blox Fruits นะครับเป็นสายพ่อค้าได้เลยนะครับก็ผลมาแลกกับเพื่อนได้นะครับอ่ะดูนะ มีอะไรอีกไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งนี่แลกคือ game pass ก็มาอยู่ในช่องเก็บของเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันยังไงน่าจะเพิ่มอัปเดตเข้ามาใหม่แหละคือเอา game pass ไปเก็บได้หรือเปล่า เราไป trade เอาไปแลกกับเพื่อน เนี่ยคือเก็บของได้ไหมผลปีศาจเก็บได้แล้วนะครับ จากตอนแรกที่เราถืออยู่ประมาณสัก10นาที20นาทีมันก็หายใช่ไหมทีนี้มันเก็บได้แล้วครับ ใครแบบสายหาผลมาขายได้เลยนะทำธุรกิจได้นะเนี่ย จบไปครับผมแล้วก็มีโค้ดใหม่เข้ามาด้วยนะครับโค้ดนี้นะผมไม่แน่ใจว่าใช้ได้แล้วหรือยังนะครับถ้าเกิดว่าอยากลองใส่ก็ไปใส่ดูได้ครับผมเนี่ย sub to game robot นะครับ reset 1อ่ะแล้วก็ sub to game robot exp 1นะครับอันนี้น่าจะเป็นโค้ด reset stat นะครับด้านบนนะ ค่อยใช้ตอนที่เราจะ re stat นะครับส่วนด้านล่างเป็น exp คูณ2แน่นอนนะครับไปใส่กันดูได้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับก็สำหรับอัปเดต15นะครับรอติดตามกันได้เลยครับผมว่าจะอัปเดตยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับแต่บอกเลยว่าผลพระ awake มาเนี่ยผม <laughs> ผมดีใจมากที่สุดแล้วครับผมสำหรับอัปเดตนี้นะครับแล้วก็มีอะไรให้เราเล่นมากขึ้นนั่นก็คือ ทะเลที่3นะครับแล้วก็มีผลใหม่ด้วยนะครับเป็นผลพิษนะครับผลพิษจะ เข้ามาครอง meta ใหม่หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะสำหรับวันนี้นะครับผมมาพูดนะครับแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับหรือว่าชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วจ้าแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย ใครมีข้อเสนอความคิดเห็นแนะนำอะไร หรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับถ้าว่างๆพี่จะลงไปอ่านแล้วก็เดี๋ยวกดหัวใจให้นะครับถ้าใครแบบความคิดเห็นเข้าท่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับไปละ